สวัสดีครับผม พี่น้องปองไปที่คิดฮอดคิดถึงเบิดสุผู้สุคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฮักเลยก็ Channel ครับ ครับวันนี้ผม ว่าจะมา เอามันมา ไอ อ้อยกระแตครับพี่น้องอ้อยกระแตอ้อยหนูครับ นี่ครับ จะเป็น หัวมันเนาะพี่น้อง มันสำปะหลังครับ อ้อยไว้ครับ แต่จากคลิปที่แล้วเนาะพี่น้องก็ ผมได้ไป ใส่บ่วง ลวดไว้ครับ ซึ่งเป็นลวดเส้นเดียวครับ ก็ ยังไม่มีวี่แววเลยครับพี่น้อง ผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปครับ เดี๋ยวรอให้มัน อีกจาก วันสองวันเนาะเดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปลุ้นว่า จะมี ไอ้ กระแตหรือหนูยังไปติดบ่ครับ เดี๋ยว สำหรับมื้อนี้ ผมจะ เอามันนี้ไป ล่อไว้อีกจุดจุดหนึ่งครับ แต่ผมจะเอา กับเหล็กไปใส่ครับพี่น้องเดี๋ยวติดตาม ไปพร้อมกัน พี่น้อง ครับบรรยากาศ ป่าข้างทางครับพี่น้องนี่จะเป็นเส้นทาง ที่ไป ให้ไปส่วนเขาเจ้าครับพี่น้อง ไปให้ไปนาครับ บริเวณ สายป่าข้างทางครับผม ตามชีวิต คน อีสานครับ บ้านนอกคอกนาของเราครับพี่น้อง จะมีปลาเหล่าปลาแคมประมาณนี้แหละครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นปลาที่ว่ามันบ่ได้ ใหญ่ครับ ผม เพราะว่า ถ้าเป็นปลาใหญ่มันก็ จะอยู่ไกลครับ ก็ต้องใช้ไอ้ รถยนต์หรือมอไซค์ไปครับ แต่ว่าในบางจุดมันก็เป็นเขตที่ว่าเพิ่นห่วงห้ามเขาก็บ่สามารถที่จะเข้าไปหากินได้ครับ นี่ครับบริเวณ ชมบรรยากาศ มื้อนี้รู้สึกว่าจะ ท้องฟ้า บ่มีแดดเลยครับพี่น้อง ฟ้าครึ้มครับ น่าจะ มีพายุฤดูร้อนเข้ามาครับ ก็ ดูแลสุขภาพกันเด้อครับพี่น้องถ้ามีฟ้าฝนยัง ตกก็อย่าลืม พกร่มหรือว่าเสื้อกันฝนไปนำครับ อันนี้จะเป็น เส้นทางครับ ไป ให้ไปนาไปสวนเขาเจ้าครับพี่น้อง ปลาครับ เป็นปลาเป็นโคกนะครับพี่น้อง บริเวณปลา ภาพอาจจะสั่นนิดเด้อครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อครับ ถ้าเฮ็ดให้ลายตาครับ <laughs> เพราะว่าผมบ่ได้มีทุนหยังมากมายที่ว่าจะไปซื้อไอ้พวกกล้อง ขากล้อง ไมค์กันสั่นอย่างดีๆ ครับ เป็นแค่ว่าไอ้มือสมัครเล่นก็ว่าได้ครับผม บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอที่ว่าเป็นแบบมืออาชีพคือเพิ่นครับ บริเวณข้างทางนะครับ ผมบ่ได้เข้าไปไกลหรอกครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาหัวมันไปล่อไว้บริเวณนี้ครับ ด้านล่างนี่ครับ ตรงจุดบริเวณด้านล่างครับผม เดี๋ยวผมจะเอามันไปใส่ไว้กันครับ ครับ จะเป็นบริเวณ <coughs> ด้านล่างนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาเหง้ามันนี่ไปล่อไว้ครับ เพื่อที่ว่าจะให้พวกกระแตหรือหนูลงมากินครับ อันนี้จะเป็นไอ้ลำไม้เนาะพี่น้อง ลำไม้ที่ว่ามันพาดลงมาตรงบริเวณนี้ครับ พวกหนูพวกกระแตพวกกระรอกครับ มันจะแล่นลงมาตามลำไม้มากินเหง้ามันครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้จุดนี้ครับ ด้านล่างครับผม อันนี้เป็นวิธีการล่อให้พวกหนูพวกกระแตมากินครับ จุดนี้เลยครับ นี่ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวประมาณอีกจัก 2-3 วันเนาะพี่น้อง จั่งมาลุ้นเบิ่งว่ามีหยังมากินบ่ครับ ถ้ามีพวกหนูพวกกระแตมากิน เดี๋ยวผมจะกลับมาใส่ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่เอาไว้แค่นี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาลุ้นนำกันครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮักเลยก็ได้ทำคลิปต่อๆ ไปอีกเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ